สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้ชิงชันนะครับขลุ่ยไม้ชิงชันคีย์ B flat ครับเรานี้งานคัดนะครับเกรดไม้เนื้อพรีเมียมครับ เดี๋ยวมาชมลวดลายกันก่อนนะครับไม้ชิงชันเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเกรดนี้นะครับซึ่งเป็นงานเกรดที่คัดเนื้อไม้เลยนะครับลายสวยมากนะครับไม่ทราบว่าจะเห็นชัดเจนกันหรือเปล่านะครับเป็นงานเคลือบเงานะครับเคลือบเงาเป็นงานละเอียดครับ เกรดเสียงก็เป็นเกรดคัดพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นส่วนเราขลุ่ยด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านล่างด้านใต้ท้องขลุ่ยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนของปากนกแก้วนะครับเป็นงานแกะมือ 100% นะครับ มีความละเอียดลายไม้สวยงามครับแล้วก็เป็นตัวแก่นล้วนนะครับ ในส่วนของไม้มีการ กระบวนการทำพักตัวตามระยะเวลาในสูตรที่กำหนดไว้นะครับตัวนี้เป็นส่วนของดากก็คือปากเป่ามีความละเอียดนะครับมือลูบนี้เราจะไม่เจอเสี้ยนไม้เลยนะครับ ตรงปากเป่านะครับตัวนี้เป็นส่วนของท้ายขลุ่ยนะครับขนาดเราขลุ่ย โตนอก 25.4 มิลนะครับตัวขอบเนี่ยจะเป็นขอบหนาอยู่ 4 มิลครึ่งนะครับเป็นขนาดมาตรฐานของขลุ่ยไม้เราใหญ่นะครับซึ่ง ขลุ่ยไม้เนี่ยก็จะมีอยู่2ขนาดด้วยกันจะอยู่ประมาณ 23 24 นะครับ 23.5 ประมาณนี้นะครับแต่รูในจะคงเดิมถ้าต่างกันก็ไม่มากนะครับ ตัวงานสวยงามครับประดับผู้เป็นผู้สีทองนะครับเมื่อกี้คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมทำเป็น ขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ B flat เช่นกันนะครับแต่เรานั้นเนี่ย มี ลูกค้าถามมาแล้วก็อาจจะเป็นรีวิวก่อนจะส่งไปเลยแต่สำหรับเรานี้เป็นรีวิวประกอบการขาย 100% ยังไม่มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับก็สำหรับคลิปที่ลงไว้เนี่ย ถ้าถูกขายไปก่อน ก็คือขายไปแล้วสอบถามมาได้ทางช่องทางที่ลงไว้ให้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เสียงโน้ตพื้นฐานนะครับทั้งต่ำและสูง นะครับช่วงนี้นี่มีข้อมูลข่าวสารออกมากันเยอะมากในเรื่องของ ขลุ่ยป้องล่างไม่ได้มาตรฐานอะไรประมาณนั้นนะครับก็ อันนั้นก็แล้วแต่ของใครจะนำเสนออย่างไรนะครับแต่ของผมเนี่ย ผมยืนยันได้ 100% เลยขลุ่ยผมเป่าขึ้นได้ ทุกท่านก็เป่าขึ้นได้เป็นขลุ่ยในระดับลมกลางนะครับไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป อยู่ในระดับกลางที่ผมประเมินจากลูกค้าผมนะครับหลักร้อยคนนะครับไม่ใช่ประเมินจากหลัก5คน10คนแล้วบอกว่ากลางหรือกลางตัวผมเองนะครับเราจะวัดเก็บข้อมูลมานะครับตลอดระยะเวลา3ปีเนี่ยผมเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับเพื่อการปรับ มันก็มีต้นๆก็มีบ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเป่าได้บ้างเป่าไม่ได้บ้างนะครับแต่เราจะไม่สรุปเอาความต้องการของคนเพียง 4-5 คน จาก100นะครับเราจะสรุปเอา เสียงข้างมากนะครับว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยเป่าระดับนี้ได้อย่างเงี้ยครับในเรื่องเสียงสูง อันนี้เป็นเสียงต่ำนะเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงต่ำ เสียง สูงใน คู่8ที่1อันนี้เป็นคู่8ที่2นะครับ octave 2 2 octave นะครับเสียงสูงเนี่ย นะครับไม่มีปัญหาผมขึ้นได้ท่านก็ขึ้นได้นะครับ เรื่องของคู่ควงนะครับคู่ควง อันนี้ก็เป็นคู่ควงโดเรซึ่งเป็น ปกติในการรีวิวกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ดูคู่8ของทั้งหมดนะครับคู่8ก็คือเสียงต่ำกับเสียงสูงในตำแหน่งเดิม นะครับนี่คือเสียงคู่8ต่อไปเป็นครึ่งเสียง12ครึ่งเสียงนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าบางตัวอาจจะต่ำไปบ้างแต่มันไม่มากมันสามารถเป่าได้นะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้บางตัวที่มันเป็นประเด็นและมันเป็นปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาชมครึ่งเสียง12ครึ่งเสียงนะครับ ทั้งต่ำและสูง อันนี้เป็นเสียงต่ำก็เรียงทั้งหมด12ครึ่งเสียงก็จากโดโด sharp เรเร sharp มีฟาฟา sharp ซอนซอน sharp ลาลา sharp ทีโดนะครับ13ขั้นบันไดเสียงนะครับต่อไปเป็นเสียงสูง นะครับเสียงสูงก็จะมีอยู่3ตัวที่จับไม่เหมือนเสียงต่ำที่เป็นเครื่องเสียงอย่างเช่นตัวฟา sharp นะครับ นี่ฟานะฟา sharp ต่ำ ฟา sharp สูง นะครับฟา sharp ต่ำ ฟา sharp สูง จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ซอน sharp ซอน sharp ต่ำจับอย่างนี้ ซอน sharp สูง นะครับในตำแหน่งที่มันเสียงเหมือนกันแต่จับคนละที่นะครับแล้วก็ ลา sharp หรือ T flat เนี่ย อันนี้เป็นลา sharp ต่ำต่อไปลา sharp สูง นะครับ ลา sharp ต่ำ ลา sharp สูง นะครับของผมจะจับแบบนี้มีตารางโน้ตไปให้อย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ไอตัวที่มันเป็นประเด็นมันเป็นปัญหาเรื่องเสียงล้นนะครับเสียงล้นเนี่ยผมจะตั้งข้อสังเกตไว้2ประเด็นคือเสียงเดิมเนี่ย มันต่ำไปหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าขลุ่ยเนี่ยเราเทียบเนี่ยปิดหมดเนี่ย ถ้าคีย์ B flat แล้วมันต่ำกว่า B flat ไปอีก1ขีดหรือ2ขีดเนี่ย <laughs> โอกาสที่เสียงที่มันล้นอย่างฟา sharp อย่างเงี้ยนะ อันนี้ฟา โดยค่า สเกลเนี่ย major scale นะ นะครับสเกลตัวนี้ มันตรงใช่ไหมครับพอมีการเกินในเสียงสูง นะครับมันเกินถามว่าไอ้ตัวมันเกินเนี่ยมีประเด็นมีสาเหตุอะไรทำให้มันเกินบ้าง1ลมเราต้องตั้งเลย1ลม2นะครับ เทคนิคในการใช้ซึ่งเราไม่ต้องมาป้องมาปิดอะไรหรอกครับไม่ต้องบังใดๆทั้งสิ้น นะครับอันนี้ปล่อย 100% เลยนะปล่อย 100% เลยแต่ว่า วิธีการเนี่ยครับที่มันจะแก้ นี่คือการแก้นะการแก้จริงๆเลยหรือเราจะเรียกว่าการทำให้มันได้นะครับไม่ใช่ว่า แก้ตัวนะครับทำให้มันได้พวกนี้มันเป็นเทคนิคนะครับมันเป็นเทคนิคเลยเป็นความชำนาญ ที่จะทำได้เลยเราไม่ต้องไปยกสูงนะครับจริงๆในการเป่าขลุ่ยของผมเนี่ยผมไม่ได้ยกสูงและหลายๆท่านที่เป็นมืออาชีพไม่ได้ยกสูงอยู่แล้ว นะครับยกขึ้นพอแค่นี้โน้ตทุกตัวอย่างเวลาผมเป่านะ นะครับเราก็จะยกกันแค่นี้แหละประมาณ1เซนโดยประมาณนะครับเสียงมันก็จะตรงไปเลยตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพียงแค่ยกลอยอย่างนี้ไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปบังอะไรทั้งนั้นนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับก็ คร่าวๆแบบนี้นะคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยว เรามาฟังรีวิวเสียง จากขลุ่ยเหล่านี้กันนะครับขลุ่ยไม้ชิงชันสวยมากนะครับ ผมจะ ใช้เพลงเสน่หา นะครับในการเป่ารีวิวเพลงนี้เต็มเพลงนะครับ สำหรับขลุ่ยไม้ชิงชันคีย์ B flat นะครับ เริ่มต้น รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ นะครับเป็นขลุ่ยที่ใช้ลมไม่มากนะครับเป่าสบายนะครับโทนเสียงนี่สนอหูนะครับก็ท่านใดสนใจก็สอบถามมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับขลุ่ยไม้ชิงชันเกรดนี้ที่ผมมีไม่บ่อยนะครับถึงแม้ผมจะรับออเดอร์ขลุ่ยเนี่ยขลุ่ยไม้ชิงชันเราละพันที่เป็นโปรวันเกิดผมนะครับแต่ว่างานเกรดนั้นกับงานเกรดนี้อันนี้เราต้องพูดกันตามตรงมันคนละเกรดเกรดหมายถึงเกรดการทำเกรดเนื้อไม้ลายไม้นะครับมีผลกับราคาทั้งสิ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนกับขลุ่ยไม้ชิงชันนะครับพรีเมียมนะครับมีรูปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับทางแชทนะครับทางไลน์ทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้สอบถามมาได้เลยนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับในชุดเนี่ยจะมีถุงขลุ่ยนะครับผ้าทอพิมพ์ลายนะครับจัดแถมไปพร้อมกับพู่สวยๆนะครับทรงโบราณลูกปัดทิเบตตรงนี้เป็นอักขระนะครับ แล้วก็คู่มือตารางโน้ตแล้วก็โน้ตเพลงในการฝึกเนี่ยคละคีย์จำนวน9เพลงนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีนะครับ Kerry Express แล้วก็ EMS ไปรษณีย์แล้วแต่สะดวกที่จะให้ส่งทางไหนแจ้งผมมาได้เลยนะครับ1ขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ